สวัสดีค่ะ วันนี้ที่อัดคลิปนะคะ ก็เป็นวันที่ 4 เดือน 10 พุทธศักราช 2565 นะคะ ก็เป็นวันเกิดของนานาเองค่ะ Happy birthday to me ก็สำหรับปีนี้นะคะ นานาก็อายุครบ 32 ปีบริบูรณ์แล้ว ค่ะ ก็มีหลายๆคนนะคะ อยากรู้ว่านานาใช้อะไร แล้วก็ทำไมผิวหน้ายังดูไม่เหมือนคนอายุ 30 กว่าหน้ายังดูเด็กอยู่เลย วันนี้นานาก็จะมาแชร์ไอเทมที่นานาใช้มาตลอดระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ เอาตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มตั้งแต่การล้างหน้านะคะ ขั้นตอนแรกเลย อันนี้เลยค่ะ Acne Aid Liquid Cleanser นะคะ Oil Control อันนี้นานาใช้มานานมาก เริ่มแรกที่ใช้เลยก็คือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนประมาณ 5 วัน 6 วันเนี่ยแหละ แล้วก็ลืมเอาโฟมล้างหน้าไป แล้วก็เลยใช้ของเพื่อนตลอด 5-6 วันนั้น กลับมาบ้านแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมรู้สึกผิวเราดีขึ้น รู้สึกสิวผดอะไรมันหายขึ้น แล้วก็เลยถามเพื่อนว่า เฮ้ย ที่มึงใช้อะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปซื้อตามนานะคะ ก็ใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นประมาณ 5-6 ปีแล้ว ใช้มานานมากนะคะ แล้วก็ใช้มาตลอด สำหรับล้างหน้าตัวที่2นะคะ นานาใช้อันนี้ค่ะ เป็นสครับของ St. Ives นะคะ อันนี้ก็ใช้มานานแล้วพอสมควร แต่ว่าสูตรนี้เพิ่งเริ่มใช้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา อันนี้รู้สึกว่าเม็ดสครับอะคือเนียนมาก เราไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ สครับเราจะใช้ประมาณสัก 3 ครั้งต่ออาทิตย์หรือ 2 ครั้งนะคะ ก็รู้สึกว่าเราได้ผลัดเซลล์ผิวอะไรที่มันรู้สึกว่าหน้าเราหยาบๆค่ะ แล้วก็สครับออกหมด อันนี้คือดีมากค่ะ ใช้แล้วหน้านุ่มเลยหลังจากใช้เสร็จ โอเคค่ะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ซับหน้าแห้ง ขั้นตอนต่อไปก็เป็นอันนี้ค่ะ L'Oreal Paris RevitaLift นะคะ Crystal Micro Essence นะคะ อันนี้ก็เป็นเซรั่มน้ำตบ ซึ่งชอบมากนะ ชอบมาก รู้สึกว่ามันทำให้ผิวเราดีอะค่ะ ก็สำหรับตอนนี้นะคะ เวลาที่นานาทานะคะ นานาก็ไม่ได้แค่แบบว่าตบๆเหมือนในโฆษณานะ น้ำตบก็ตบๆๆแบบ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ดิฉันนวดนะคะ นวดแล้วก็ลาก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 ขึ้นไปนะคะ ให้หน้าเรามันยกอะ ตรงนี้ก็ลากขึ้นลากขึ้น ถ้าหากว่ามีเวลานะคะ เดี๋ยวนาจะทำคลิปสอนนวดหน้ายังไงให้หน้ายกนะคะ ซึ่งดิฉัน 32 แล้ว ฉันก็ได้เท่านี้ก็เลิศอยู่นะ ก็ปังอยู่ สวยนะคะ อันนี้คือเต็ม 10 ก็ให้ 10 เลยอะ เพราะว่าใช้ติดใจใช้มาตลอดนะคะ ซื้อตุนด้วย อันต่อมาก็ยังคงอยู่ที่น้ำตบเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนที่บ้านน้ำตบมากชอบ สำหรับตัวนี้นะคะ นานาซื้อมาเพราะว่าไปอ่านรีวิวแล้วเขาบอกว่ามันช่วยลดจุดด่างดำซึ่งตอนนี้นานาเป็นรอยจุด รอยสิวเป็นจุดด่างดำนะคะ ก็เลยอยากให้มันหายเร็วๆ ก็เลยซื้อมาลองใช้นะ ตอนนี้ก็ใช้ไปครึ่งขวดแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า มันใช้ได้ผลดีพอสมควร แล้วก็ผิวเราชุ่มมาก ตื่นมา อันนี้นานาใช้แค่ตอนก่อนนอนนะคะ เพราะมันให้ texture ที่แบบว่า ข้นเข้มข้นอ่ะ แล้วมันก็แบบจะหนืดๆหน้าหน่อยสำหรับนานาคิดว่าใช้กลางคืนก่อนนอนคือดี แต่ถ้าใช้กลางวันแล้วก็หน้าเราอาจจะเยิ้มก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่านานาใช้แค่ตอนกลางคืนก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ค่ะ ไอเทมต่อไปสำหรับคนที่ไม่อยากหน้าเหี่ยวเร็วนะคะ นี่เลยเป็นกันแดดนะคะ นานาใช้ Biore UV Perfect Milk นะคะ SPF 50 PA4+ อันนี้นานาเลือกใช้ Biore อันนี้ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นสปอร์ตแล้วก็ outdoor activity นะคะ ซึ่งเราเป็นคนที่ชอบออกไปบูข้างนอกก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆว่ากันแดดเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยบล็อกแสง UV อะไรต่างๆนานา ไม่ให้มาทำลายเซลล์ผิวหน้าของเรา ไม่ให้หน้าเรามันทำให้หน้าเรามัน เหี่ยวเร็วอะค่ะ แล้วก็ทำร้ายหนังหน้าเราอย่างมาก ฝ้าก็ขึ้นหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ก็ ทากันแดดก็จะช่วยได้มากๆเลยนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นไอเทมที่นานาใช้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับคนวัย 30 บวกแบบเรานะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะชอบคลิปวิดีโอนี้ของเรานะคะ เป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ฝาก Happy Birthday to me นะคะ ขอให้ปีนี้นะคะ เป็นปีที่มีความสุขที่สุดขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ